คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคครับผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครที่เป็นหน้าปกของเกมนะตอนนี้นะณเวลาที่ผมอัดคลิปนะครับก็คือ Dio นั่นเอง นะฮะสำหรับตัว Dio นะครับก็ Dio ตัวนี้นะครับมาจากจริงๆมันอยู่ในเกมนะ ร่างนี้นะมันอยู่ในเกมเท่าที่ผมเข้าใจนะก็คือ Dio ร่าง Over Heaven นั่นเอง Dio นะครับเมื่อก่อนนะครับมันสามารถหยุดเวลาได้ใช่ไหมคืออันเนี้ยพอ 6 ดาวปุ๊บมันก็หยุดเวลาได้เหมือนกันแต่ว่าหยุดยังไงเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอนี้นะฮะ จริงๆ Dio 5 ดาวมันเป็นตัวแบบตัว trade ใช่ไหมตอนนี้คือหาซื้อกันให้ว่อนเลยเพราะว่าจริงๆเราสามารถทำจาก 4 ขึ้น 5 ได้แต่ว่า 5 มันน่าจะง่ายกว่าและเป็นตัว trade ด้วยก็เลยหาซื้อกันณตอนนี้ราคาก็นั่นแหละครับผมผันผวนไปจาก 10 บาทเป็น 50 บาทอะไรก็แล้วแต่คือผมไม่รู้ว่าเขาซื้อขายกันยังไงแต่ว่าในวิดีโอนี้ผมขอขอบคุณน้องคนนี้มากนะครับที่ให้ยืมรีวิวนะฮะผมยืม ID มารีวิวนะครับสำหรับตัว dio 6 ดาวนั่นเองตัว dio 6 ดาวนั้นเราต้องใช้ Dio ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ Dio 5 ตัวแล้วก็แป๊บหนึ่งนะขอดูซิมันมี CO มีตัวเดียวโอเค Dio 5 ตัวโจนาธาน 5 ตัวนะครับทุกคนครับแล้วก็จะเป็นตัวที่อยู่ในเรื่องโจโจ้เนี่ยเป็นเศษๆประมาณตัวละ 3 หรืออะไรประมาณนี้แหละผมจะขึ้นภาพไปแล้วกันอ่ะขึ้นภาพโบ๊ะ นี่นะฮะอันนี้คือผมยังไม่ EVO นะเพราะว่าผมขาดอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็เลยยืม ID น้องคนนี้มารีวิวโอเคเดี๋ยวเรามารีวิว Dio 6 ดาวกันดีกว่า Dio 6 ดาวนะครับ Over Heaven นะครับเป็นตัวละครที่ยืนพื้นนะครับผม stat ตอนที่ 80 นะครับ damage อยู่ที่ 1691 นะครับผมระยะ 30 5 วิโจมตี 1 ทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรที่แตกต่างกันไหมนะฮะเรามาดูกันก็แน่นอนเนาะ Over Heaven เนี่ยมันก็จะเก่งมากๆนะครับใครที่เคยดูติดตามโจโจ้เนี่ยน่าจะรู้นะว่าสเกลมันโหดขนาดไหนนะครับซึ่งผมอ่ะก็เอาจริงๆตอนนั้นนะ PS3 อ่ะผมไม่มีนะครับแต่ว่ามานั่งดูใน YouTube นะครับมันจะมีคนเล่นนะครับ Dio Over Heaven เนี่ยเป็นบอสตัวสุดท้ายละมั้งประมาณนี้นะมั้งเท่าที่ผมเข้าใจนะและเป็นตัวที่มี skill แบบโหดมากๆก็คือสามารถหยุดเวลาได้ย้อนเวลาได้ทำลายได้สร้างได้อะไรของแม่งก็ไม่รู้คือตัวมันโหดมากๆสำหรับใครที่มีความรู้นะครับผมมีเขาเรียกอะไรแบบอยากจะโชว์นะครับว่าผมเนี่ยเป็นแฟนโจโจ้รู้ว่าไอตัวเนี้ยมันมีสเกลโหดขนาดไหนก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับว่าเฮ้ยพี่ตัวเนี้ยแม่งทำอย่างงู้นทำอย่างงี้ได้อะไรอย่างงี้นะครับนะฮะก็อย่าลืมให้คอมเมนต์กันไว้ด้วยก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่า Over Heaven นั้นจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมจะต้องขอทำการวางตัวเงินแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดคลิป โอเคครับ ตอนนี้ฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มวางกันเลยดีกว่า ขายทิ้ง แล้วก็มาวางตรงนี้ครับ2ขั้น นี่ครับ Dio โอ้โห เป็นตีแบบ Circle AOE ด้วย สวยเลย นะขอดูหน่อยสิ ปรับ ดูสิ โอ้โห มีเสียงด้วย มูเดอร์ โอเค มีเสียงนะทุกคน ก็คือโจมตีเป็นวงนะ ตรงนี้ เออว่ะโคตรเท่ แอนิเมชันก็เฉยๆนะครับ คือมันไม่ได้ smooth เอ้ย หรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอดูตอนมันขึ้นก่อน ถ้าตอนมันขึ้นแล้วแบบเฟรมสวยก็คือใช่ โอเค ก็ปกติครับ โอเค เดี๋ยวเราอัพเลย ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ แต่จะลองอัพดูครับ ก็ใช้เงิน 400 นะฮะ damage เพิ่ม 716 นะครับ อันนี้คือเลเวล 80 นะครับทุกคน เอาไป เอาทั้งหมด โอ้โห โอ้ อัพเยอะมาก จะค้างจริงเหรอเนี่ย ไม่นะ โอเค เดี๋ยวอัพให้ตันเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวเงินนะครับ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะ สรุปคือแม่งเยอะมากครับ อัพขั้นต่อไป 750 นะครับ damage เพิ่ม 1,600 เดี๋ยวเราจะอัพจนกว่ามันจะเปลี่ยนท่าเลยนะครับ ใช้เงิน 1,000 damage เพิ่ม 1,790 เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น C Smash เดี๋ยวนะครับผม ก็ระยะจะเพิ่ม 10 นะครับ ก็จะระยะจะกว้างกว่าเดิมนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ damage เพิ่ม 2,600 ใช้เงิน 1,300 โอเค ตอนนี้ โอ้ shit ตกใจไหมทุกคน ขออภัยด้วยถ้าใครตกใจนะ คือเอาจริงๆนะ เพราะว่า เสียงดังมาก มันเป็นฟ้าผ่าทุกคน มันก็เลยแบบมึงควรปรับให้มันเบากว่านี้นะ ขอดูแอนิเมชันนี่คืออะไรอ่ะ มันเหมือน อ๋อ ร่างมันออกมาต่อยปะ อ๋อ ฟ้าเลยผ่า โอ้แม่งโคตรโอเวอร์ครับ เป็นร่างที่โอเวอร์มาก นั่นแหละครับผม นี่คือ Dio Over Heaven แล้วก็ใช้เงิน 1,750 นะครับ damage เพิ่ม 3,300 ต้องขออนุญาตปรับเสียงเบาลงนิดนึงก่อน เพราะว่าเสียงแม่งดังเกินไปฮะ รู้สึกเหมือนจะตีเร็วมากนะ 5 วิตีทีหนึ่งนะครับ ก็ระยะก็ดูนี่ครับ damage หมื่นกว่านะฮะ ณ ตอนนี้นะครับ เวล 80 นะทุกคน อัพไป 5 ขั้น ไม่รู้ว่า 5 ขั้นมันใช้เงิน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ 5 ขั้นเหรอ ประมาณ ไม่ถึง 5,000 นะ ก็ถือว่าดีอยู่ ประมาณ 5,000 6,000 ประมาณนั้นนะฮะ ก็ damage หมื่นกว่า ดีๆอยู่ดีอยู่ มาเดี๋ยวอัพไปเลยครับ ใช้เงิน 1,950 นะครับ damage เพิ่ม 3,000 3,500 ก็ระยะไม่เพิ่มนะครับ ไม่เพิ่มเลยนะฮะ เหมือนจะเพิ่มแค่ damage และคือแอนิเมชันน่าจะมีประมาณ 3-4 ท่านะ โอเค ใช้เงิน 2,000 damage เพิ่ม 4,000 นะฮะ โอเค อัพไปแล้วจะ8จะขึ้นขั้น8นะครับใช้เงิน 3,000 damage เพิ่ม 6,200 อ่ะ C Smasher นะครับต่อไประยะเวลาไม่เพิ่มนะครับแต่ระยะการโจมตีเพิ่ม damage เพิ่มเป็น 71,600 นะครับผม 71,600 เอ้ย 71,600 แล้วก็ใช้เงิน 75,000 นะครับคือเยอะมากนะฮะ โอเคเราอัพเลย โอ้โหดูวงดิทุกคน ไม่ตีแอร์นะครับ เหมือนเขาจะเอา Stand ของเขาไปโจมตีนะขอดูก่อนขอดูก่อนขอดู เอาดิดิโอ ก็เหมือนอันเดิมแหละนะผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนฟ้าผ่าอันเดิมแหละแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนดีว่ามันโอเคแต่อันนี้มันไม่กว้างมากนะแต่อันนี้คือกว้างมากนะครับ ดูดิโอ้โหวงคือกว้างมากเดี๋ยวตอนระวางนี้โอเค damage ประมาณ 1,600 โอเคมาเดี๋ยวอัพเลยครับเพราะว่าถ้ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแค่เอา Stand ออกมานะ Stand ออกมาทุบแล้วฟ้าก็ผ่านะครับผมไม่รู้นะครับว่า Stand ตอนนี้มัน evo ไปหรือเปล่าแบบ evo แบบ Stand โหดโหดจัดจัดโหดโคตรหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะผมรออ่านของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่เกี่ยวรู้เกี่ยวกับ <laughs> ดีโอร่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมานั่งอ่านผมสัญญาจริงๆเพราะผมจะมานั่งอ่านเพราะว่าไม่รู้ว่า Stand มันได้อัปเกรดหรือเปล่านะครับแล้วก็อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 78,000 หลังจากนี้ใช้เงินเยอะมากนะครับใช้เงิน 78,500 นะครับระยะเพิ่มแค่ 2.5 นะครับ damage เพิ่ม 76,000 เลยโอเค หลังจากนี้น่าจะอัพเยอะแล้วแหละน่าจะอัพแบบเป็นหมื่นละนะฮะอย่างอันนี้ 80,000 นะครับระยะเพิ่ม 3.25 มึงจะเพิ่มมาทำไมวะรู้สึกเหมือนจะมาเพิ่มให้มันเป็น60นะตรงนี้นะฮะแล้วก็ damage เพิ่ม 80,000 นะ 80,000 เอาละ ยังไม่ตีแอร์นะครับคิดว่าไม่น่าตีแอร์นะ ถ้าตีแอร์มันจะโหดไปว่ะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 200,000 นะครับ 250,000 นะฮะย้ำนะทุกคนผมย้ำบ่อยมากเพราะว่าเลเวลเนี่ยตอนนี้มันแค่80มันเหลืออีก70เลเวลเพื่อที่จะบวกเข้าไปอีกนะครับต้องรอดูต้องรอดูเดี๋ยวผมจะทำ150แล้วเดี๋ยวอาจจะมี stream นะให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเค ใช้เงิน85,000นะครับระยะเพิ่ม 1.25 โอ้โหแม่งก็เพิ่มตรงนี้เหมือนเดิมนะครับจะเป็นตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่นะเป็น2นะครับ62นะครับ damage เพิ่มแสน อัพไปเลย โอ้โหนี่เหลือ2ขั้นสุดท้ายนะครับทุกคนใช้เงิน 85,000 damage เพิ่มแสน โอเคอันนี้คือน่าจะเป็นท่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันระยะก็นี่ครับประมาณ65นะประมาณนี้ประมาณ68สิเพราะว่านี่มันต้องบวกไปอีก5นะโอเคใช้เงิน 175,000 นะครับ แล้วก็ รู้สึก damage จะเพิ่มประมาณ 140,000 นะครับแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับชื่อ Ultimate TS นะครับน่าจะเป็น Ultimate Time Stop นะครับย่อมาจาก Ultimate Time Stop นะครับโอเครับไปเลย นี่ไง Time Stop Ultimate นี่นะฮะทำไมมันสลับกันวะไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะตีเหมือนเดิมเสียงดังมากเหมือนใส่เกาะด้วย Stand นี่ก็คือ Dio นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตวาง Dio นะครับจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับตอนนี้มีเงินอยู่ 350,000 นะครับผมเราจะอัพให้ตันเลยนะฮะโอ้ทุกคน ตัวประมาณถ้าเอาตรงนี้นะตัวประมาณ 600,000 นะตัวประมาณเกือบ 600,000 นะครับ ตอนนี้มันเหลืออัพอีก2ขั้นนะฮะก็นั่นแหละประมาณ 400,000 500,000 600,000 ประมาณนี้ แต่ถ้าเอาตรงนี้นะประมาณ 600,000 นะกลมๆนะครับประมาณ 600,000 แต่ก็นั่นแหละครับมันมี skill ที่คนนั้นต้องดูนะฮะ จะเอาไปตรงไหนดี เดี๋ยวเอาตรงนี้เลยไม่น่าดีนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับวาง Dio ตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าถ้า buff จะ damage เท่าไหร่นะครับจริงๆเอาไปรวมได้เลยนะครับ3เท่านะ แต่จะ buff ให้ดู เป็นกรณีแบบอยากเห็น damage เวอร์ๆผม buff แล้ว damage อยู่ที่1 ล้านนะครับ1,803,000 เอ้ย damage อยู่ที่ 1,839,793.4 นะครับเลเวลที่80นะครับ5วิตีทีหนึ่งนะทุกคนผมย้ำนะฮะไม่ตีแอร์นะครับไม่น่ามีเอฟเฟกต์ติดเขาเรียกว่าเลือดไหลผมคิดว่าไม่น่ามีเลือดไหลครับตอนฟ้าผ่านะ ก็นี่คือ Dio Over Heaven นะครับเราจะขายทิ้ง แล้วคราวนี้เราจะมา ทำการอัพตรงนี้ เราจะอัพจนตันครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า skill ของมันจะหยุดเวลาได้ขนาดไหนโอเคไหม ขออนุญาต วางตรงนี้เลยแล้วกันวางตรงนี้เฉยๆมาเดี๋ยวรอดูกันตอนนี้มันทยอยมาแล้วเอาให้ถึงประมาณตรงนี้ดีกว่าถ้าตัวพวกนี้เดินมาถึงตรงนี้ผมจะทำการใช้ skill Time Stop ของ Dio นะครับแล้วมารอดูกันว่าตัวมันหยุดเวลาได้นานขนาดไหนได้ไกลขนาดไหนแต่คือน่าจะมีคนแบบสาวกว่าเฮ้ยพี่ไม่ต้องทำหรอกผมรู้แล้วแม่งหยุดได้ทั้ง map ใช่แล้วพลมันหยุดได้ทั้ง map นั่นเองก็ รอดูเดี๋ยวถึงประมาณตรงนี้ก็ได้อะตรงนี้เดี๋ยวหยุดให้ดู แต่ก่อนอื่นก่อนที่มันจะหยุดผมจะขอดู skill ตอนมันหยุดนี่มันจะทำท่าอะไร นี่ครับเราจะมาดูพร้อมกันนะฮะ นี่ฮะ มันจะหยุด3 2 1โอ้ มันมาซูมให้ดูด้วยซาวาลูโดนะฮะ3 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ประมาณเกือบ15วิทุกคนและคือตัว unit ของเรานะครับก็ยังตีได้นะไอ unit พวกนี้คือมันยืนเฉยๆนะครับมันหยุดโดนหยุดเฉยๆนะฮะ ก็ cooldown ก็อันนี้นะใครที่รู้นะครับฝากคำนวณไว้ทีว่า cooldown เท่าไหร่นะฮะ อันนี้ในนี้ไม่บอกนะว่า cooldown เท่าไหร่ก็นี่แหละครับผม Dio นะครับที่เป็นร่าง Over Heaven ที่อยู่ในเกมนะฮะอันนี้คือ Dio ที่คิดว่าน่าจะโหดที่สุดแล้วไม่ใช่คิดว่าดิผมว่ามันน่าจะโหดที่สุดแล้วคือมันเป็น Dio ที่เหมือนจะฆ่าโจทาโร่ได้มั้งหรือว่าโจทาโร่ไม่โดนฆ่านี่ผมก็ไม่มั่นใจนะผมรออ่านอยู่นะครับทุกคน <laughs> ใครที่เป็นแฟนนะครับก็นั่นแหละผมรออ่านอยู่นะครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับที่วิดีโอมันลงช้าเนื่องจากว่า ผมเนี่ย มัน YouTube เนี่ยมันแย่นะครับแล้วผมอัปโหลดไปแล้วคือมันช้ามากนะครับ YouTube Server มันแย่นะครับก็เลยทำให้ผมลงคลิปช้าก็ต้องขออภัยนะจุดๆนี้ด้วยก็เป็นว่าเดี๋ยวผมลงอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนี่คือ Dio ที่ โคตรเท่เวลากดแม่งมีซูมหน้าด้วยเท่มากโอเคเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณไอดีด้วยนะขอบคุณไอดีด้วย ขอคนละไลค์นะฮะประมาณสัก 5,000 6,000 ไลค์ก็ว่าไป อ้าวเฮ้ยโหโอเคเริ่มแล้ว <laughs> เจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ